หงอกอย่าไปถอนนะ ถอนแล้วเดี๋ยวหัวล้าน หลินมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำ ปิดหงอกแล้วก็เปลี่ยนสีของดูดีแคร์นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หลินจะพาเพื่อนๆมาทำสีผมกัน ฟังไม่ผิดค่ะ แล้วก็นี่ก็คือสีผมที่หลินทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราไม่ได้เน้นสีฉูดฉาดสีแฟชั่นอะไร แต่ว่าเราจะทดลองผลิตภัณฑ์ดูดีแคร์นะคะ เป็นสินค้าที่ใช้ในการเปลี่ยนสีผมหรือปิดผมหงอกนั่นเอง วันนี้นะคะก็คือจัดมาครบเซตเลยไม่ว่าจะเป็นแชมพูสระผมมาร์คบำรุงผม แชมพูย้อมสีผม แล้วก็เซรั่มบำรุงผมค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยแกะกล่องเพื่อใช้งานกันดีกว่านะคะ ขวดแรกก็จะเป็น oil serum นะคะ amethyst เซรั่มบำรุงผมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแชมพูสระผมนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือมาร์คทรีทเมนต์มาร์คบำรุงผมค่ะ ในทุกๆกล่องนะคะ ที่แกะออกมาเขาก็จะมีวิธีใช้โบชัววิธีใช้อยู่ในนั้นด้วยนะคะสำหรับแชมพูย้อมสีผมขวดนี้เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะมีทั้งวิธีใช้ทั้งถุงมือแล้วก็มีมาร์คแบบเป็นซองนะคะ มาร์คสำหรับบำรุงเส้นผม ซองสีเขียวๆซองนี้นะคะ แถมมาให้ด้วยค่ะ เราจะมาเริ่มต้นวิธีการทำเลยนะคะ เราจะทำตอนผมแห้งๆแบบนี้ คือผมจะต้องไม่เปียกไม่หมาดนะคะ ขั้นตอนแรกของการทำสีผมนะคะ เราก็จะต้องนำล็อกที่คอขวดออกก่อนนะคะ ทุกคน ถ้าไม่เอาล็อกที่คอขวดออกมา เราจะไม่สามารถปั๊มแชมพูย้อมผมออกมาได้นะคะ แล้วหลินก็จะใส่ถุงมือค่ะ เพื่อป้องกันสีเข้าไปติดในซอกเล็บนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วแชมพูย้อมผมแบรนด์เนี้ยเขาล้างออกง่ายไม่ติดผิวนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ถุงมือก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะล่องเล็บดำนั่นเองนะคะ ทุกคน ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ เป็นจุกปิดแล้วก็บีบแชมพูออกมานะคะ บีบแชมพูออกมาประมาณ สองถึงสาม ปั๊มนะคะ หลินบีบประมาณ สามสี่ ปั๊มเลย แล้วก็ใช้ฟอกที่มือให้เกิดฟองแบบนี้ หลังจากนั้นก็ไปลูบที่เส้นผมของเราได้เลยค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาหงอกตรงโคนผมนะคะ หลินแนะนำว่าให้เราชโลมให้ฉ่ำๆไปเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปิดผมหงอกของเราได้แนบสนิทนั่นเองค่ะ ฟอกกันไปเลยจ้า เพื่อนๆคนไหนนะคะ มีผมยาวผมหนาก็สามารถแบ่งผมแล้วก็ค่อยๆฟอกไปค่ะ เพราะเราเน้นว่าเราจะต้องฟอกฉ่ำๆไปให้ทั่วทุกเส้นผมบนหนังศีรษะของเรานะคะ หลินก็จะค่อยๆฟอกไปแบบนี้แหละค่ะ ก็จะกดๆปั๊มๆ แล้วก็ลูบให้เกิดฟอง แล้วค่อยมาชโลมที่เส้นผมนะคะ ทำแบบนี้วนไปจนกว่าจะทั่วทั้งเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะค่ะ เพราะวันนี้เราต้องการเปลี่ยนสีผมทั้งหัวนะคะ ไม่ต้องการเปลี่ยนเป็นหย่อมๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะฟอกไปให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ เมื่อหลินฟอกฉ่ำๆทั่วทั้งหนังศีรษะทั่วทั้งเส้นผมของหลินแล้วนะคะ หลินก็จะหมักทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ต้องล้างผมออกแล้วก็สระแล้วก็ตามด้วยการมาร์กบำรุงนะคะทุกคน
หลังจาก
ทำสีเสร็จนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดผมแล้วก็สระด้วยแชมพูของเราตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือเนื้อแชมพูค่ะ จะบอกว่ามีกลิ่นหอมมาก ตัวนี้ก็จะช่วยล็อกสีผมนะคะ ให้ติดนาน เป็นสูตรเฉพาะที่ไม่ทำให้สีผมเฟดหรือสีผมเพี้ยนนั่นเองค่ะ แนะนำให้ใช้นะคะ หลังจากที่เราสระล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไม่ข้ามขั้นตอนของการบำรุงด้วยมาร์คทรีทเมนต์ค่ะ เนื้อมาร์คเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีความเข้มข้นแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
ไปสระผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสระแล้วก็มาร์คบำรุง หลังจากนั้นเราก็จะใส่นี่เลย เซรั่มบำรุงนะคะ ของดูดีแคร์นะ ก็คือสามารถใส่ที่ผมไปได้เลยนะคะ กลิ่นหอมนะคะที่ได้ออกมาก็คือจะเป็นสีธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ
สีกลิ่นหอม
ก็จะคล้ายๆกับสีผมเดิมของหลิน แต่ว่าจะสว่างกว่านิดนึง ใช้ควบคู่กันไปทั้งแชมพูย้อมผม แชมพูสระผม แล้วก็มาร์คบำรุงผมแล้วใช้ครบเสร็จแล้วมันอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือโอเคมากๆเลย เหมือนเราทำผมที่ร้านเลยค่ะ สีของหลินก็จะเป็นประกายประกายหน่อยๆเห็นไหมคะ ถ้าเป็นสีผมเดิมหลินมันจะเข้มกว่านี้หน่อยนึงสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของผมขาวเข้ามากวนใจ ต้องเน้นว่าสาวๆคนไหนนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ยอมแก่ ซึ่งการที่เรามีผมขาวผมหงอกมันก็ทำให้เราดูมีอายุ ทั้งที่เรายังไม่แก่ค่ะทุกคน ก็สามารถเข้าไปดูสินค้าหรือเข้าไปสั่งซื้อได้เพจ Facebook หรือช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ เดี๋ยวหลินจะทิ้ง ไลน์ แอดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หรือถ้าใครอยากจะสั่งให้คุณแม่ใช้นะคะก็สามารถเข้าไปสั่งได้เลย สีที่ปิดผมขาวได้ดี แนะนำเลยเป็นสีน้ำตาลเข้มที่หลินใช้แล้วก็สีดำนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่ไม่ได้มีปัญหาของเรื่องผมขาว แต่อยากจะเปลี่ยนสี แต่ไม่อยากให้ผมถูกทำลายนะคะ ก็คือสูตรของเขาเนี่ยจะเป็นสูตรที่อ่อนโยนต่อเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ หลินก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อยากเปลี่ยนสีผมดูดีแคร์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ